จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและจำนวนเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดตามประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปครั้งแรกภายหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราชกิจจานุเบกษาเล่มหนึ่งสี่ศูนย์ตอนแปดกไก่ วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปครั้งแรก ภายหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติในส่วนที่เกี่ยวกับจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจากเดิมจำนวนสามร้อยห้าสิบคนเป็นจำนวนสี่ร้อยคน กำหนดให้แต่ละเขตเลือกตั้งมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งคน จังหวัดใดมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ไม่เกินหนึ่งคนให้ถือเขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง และจังหวัดใดมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เกินหนึ่งคน ให้แบ่งเขตจังหวัดออกเป็นเขตเลือกตั้งมีจำนวนเท่ากับจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะพึงมี ซึ่งการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวทำให้จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศกำหนดไว้แต่เดิมเปลี่ยนแปลงไป อาศัยอำนาจตามความในมาตรา แปดสิบหก และมาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรา ยี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบข้อสามของประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบกับประกาศสำนักทะเบียนกลางเรื่องจำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักร ตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันถือได้ว่าเป็นประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่มีการเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงประกาศให้ทราบเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีและจำนวนเขตเลือกตั้งเพื่อเป็นการเตรียมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นดังนี้ หนึ่ง จำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน หกสิบหกล้านเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน สอง จำนวนราษฎรโดยเฉลี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก คน ต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง คน สาม จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดมีดังนี้ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ในหมวด เพลย์ลิสต์ การเมืองและการเลือกตั้ง ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ